ก่อนดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามสีแดงด้านล่างด้วยนะคะ กดหรือยังคะ
กดแล้ว
กดหรือยังคะ
กดแล้ว
ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
มา
ถ้าหนังแปลกๆไม่ต้องไม่ต้องว่ากันนะครับ
วันนี้จะมา ใช่ เพราะว่ามันเป็นสัตว์
อ่ะพูดเลยพูดเลย
เราเราจะมากิน
มันมันเป็น มันเป็นแล้ว
อ่ะ
ขนมกันนะครับเป็นนมวัว
ถ้าใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะ
กินกันเลย ก่อนเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ไม่งั้นฉันด่าเลย
ตีตูด
อืม
ไม่ดีนะพูดแบบเนี้ย
ขอโทษครับแน่ วิธีการแก้ไขก็คือตบปากตัวเองหนึ่งทีใช่ไหม
เออโอเค
มากินกันเลย
ไม่ดีนะไปว่าคนดูแบบเนี้ย ขอโทษคนดูก่อน
ขอโทษนะครับ กินกันเลย
วันนี้กินนมของยี่ห้ออะไร
อืม เอาไปดูครับ
กินนมของยี่ห้อสากลโคนมนะคะรสนี้หาซื้อยากมากนะ เหมือน rare item นะตอนนี้ ยิ่งรสโกโก้ยิ่งหายากนะ เด็กๆรอคอยมาก อ่ะรีบไปกินกัน
ยิ่งรสช็อกโกแลตยิ่งหาง่าย
ใช่ หาใช่ ตามหากันมาก หาซื้อยากมากนะคะ แถวเนี้ย อันนี้ใครซื้อให้
อีฟางซื้อให้
อีฟางซื้อให้ขอบคุณครับ อีฟางผ่านสื่อเร็ว
ครับ
โอเคไอกองทัพก็มาขอบคุณครับ อีฟางใช่ไหม
ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe
ใช
ตอนแร่กว่าจะทำให้ฮาฮาแต่ว่าทำไม่เป็นก็เลยเอาแบบนี้เลยดีไหม
อืม โอเค ไม่รู้จะมีคนดูเยอะไหมคลิปนี้
อืม
กองทัพแม่ขอดูถุงหน่อยค่ะ
ขอร้องให้เยอะๆนะ
อะไรนะ
ขอดูถุงหน่อย
ขอดูเยอะๆเหมือนกันเลย
นี่นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
เหมือนกันกันเลย
นี่นี่นี่ ใช่อ่ะเอาไปกินต่อ
คลิปนี้ขอดูเยอะๆนะ
เออคลิป
เย็นมือมาก
ขอร้อง ขอร้องดูกันเยอะๆ
อ่ะโชว์โชว์ถุงนมหน่อย หันหันด้านที่มีวัวหน่อย
ลูกอาจะเป็นเจ้าสิงหา
แต่จะเป็นอะไร
สิงหา
อ่ะรีบกินนะพูดอยู่นั่นแหละลูกอ่ะ พูดมาก
ดูเอาทับสิ เตรียมนี้และ
ใครจะหมดก่อน แม่แม่ น้ำลายโดนหน้าแม่เลย ไม่ดีเลยแบบนี้
ใครใครใครอยากดูสิงหาก็ไปดูคลิปเก่าวัวราคาแพงๆ
อืม เอาดูดเร็วดูดเร็วกองทัพดูดเร็วดูดเร็ว ใครจะชนะ ใครจะชนะ แม่ขอดูหน่อยถึงไหนละอุ้ยฮ่องเต้จะชนะแล้วว่ะกองทัพล่ะถึงไหนละเฮ้ยกองทัพใกล้ๆกันเลยสูสีกันเลย รีบ เฮ้ยมีคนดังซึบซึบซึบแล้ว อร่อยใช่ไหมยี่ห้อนี้รสนี้อร่อยใช่ไหมกินหมดก่อนกองทัพอ่ะ
ใช่ เอาไปจับดูสิ
เฮ้ยฮ่องเต้ชนะแล้วนะคะ หมดแล้ว เฮ้ยตามมาด้วยกองทัพนะคะโหยเก่งมาก
จับดู เสมอกัน
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เสมอกัน
ับ